มาคา ปาสา ยาวา มาลา ปาคา เอาค่ะมาส่งพี่น้องเขาก็ค่ะ ตอนตาวันมื้อในค่ะก็เตมาสอนปันตอนฝึกรูมันเนี่ยค่ะเนาะในอ่าในแค่เนี่ยค่ะเนาะ สังว่ามีที่พิธีเปิงกว่าซึ่งก็ย้อนน้อมใหญ่นำค่ะเนาะค่ะที่สอนอ่านกำโตกำโตเนี่ยค่ะเนาะเอาค่ะอันตัวจำมันค่ะมาแค่จำนามาค่าแค่ยักจำคา มาคา ป้าแค่ยักจำปาสาแค่ยักสา ปาสา ยาแค่ยักยาวาแค่ยักจำวา ยาวา มาแค่จำนามา ลาแค่ยักจำลา มาลา ป้าแค่ยักป่าข้าแค่จำนาคาป่าคา มาคา ปาสา ยาวา มาลา ป่าคา ปาแค่ยักจำปาทาแค่จำนาทาวาแค่ยักจำวา ปาทาวา หาแค่จำนาหายาแค่ยักยา จ้าแค่จำเทจ้า หายาจ้า มาแค่จำนามาข้าแค่ยักจำคา ตาแค่จำไทตา มาคาตา ยาแค่ยักยา มาแค่จำนามาลาแค่ยักจำลา ยามาลา ทาแค่ยักจำทากาแค่ยักจำกานาแค่จำนานาทากานา ปาทาวา หายาจ้า มาคาตา ยามาลา ทากานาเอาค่ะมาด้วยแถงปุกหนึ่งค่ะ ปาแค่ยักจำปาสาแค่ยักสา ปาแค่จำนาปา ปาแค่ปา ปาสาปาปา กาแค่จำไดกา มาแค่จำนามาข้าแค่ยักจำคาว่าแค่ยักจำวา กามาคาวา ปาแค่ปา กาแค่ยักจำกา นาแค่ยักนา นาแค่ยักนา ปากานานา ยาแค่ยักยา มาแค่จำนามาหาแค่หาข้าแค่ยักจำคา ยามาหาคา ฟาแค่จำไดฟ้า พาแค่ยากผา ญาแค่จำนาญามาแค่จำไดมา ฟ้าผาญามา ปาสาปาปา กามาคาวา ปากานานา ยามาหาคา ฟาผาญามา นาแค่จำได้หน้า ว่าแค่ยากว่ามาแค่จำนามาหาแค่หามาแค่จำได้มา หน้าวามาหามา ปาแค่ยากปาขาแค่จำนาคาหน้าแค่หนาหน้าแค่ยากนาหน้าแค่ยากนา ปาคานานานา มาแค่จำเตมา ยาแค่จำเตยา หน้าแค่จำนานา ปาแค่ยักจำปาซาแค่ยากสา มายานาปาสา หน้าแค่ยักจำนาหาแค่จำนาหา จาแค่จำนาจ้าหน้าแค่ยากนาหน้าแค่ยากนา นาหาจานานา ยาแค่ยากยามาแค่สำนามา ทาแค่จำไทท่า ข้าแค่ยักจำคาหน้าแค่ยักจำนา ยามาทาคานาหน้าวามาหามา ปาคานานานา มายานาปาสา นาหาจานานา ยามาทาคานาเอาค่ะอันนี้ก็เป็นตอนฝึกรู้นะคะเนาะเตมีอยู่สี่ปุกนะคะเนาะเอาค่ะ มาอ่านจำทั้งกำค่ะที่อ่าน อ่านที่อ่านยาวกว่าค่ะเนาะที่ป้องตัวมันยาวนะคะเนาะ มาคา ปาสา ยาวา มาลา ปาคา ปาทาวา หายาจา มาคาตา ยามาลา ทากานา ปาสาปาปา กามาคาวา ปากานานา ยามาหาคา ฟาผาญามา นาวามาหามา ปาคานานานา มายานาปาสา นาหาจานานา ยามาทาคานา ค่ะอันนี้ก็เป็น อ่าตอนฝึกรู้มันนี่ค่ะเนาะตอนตา อ่าได้อ่าตัวแค่นี่ครับเนาะก็ก็ที่มีอยู่สี่บุกเอาค่ะอันนี้ก็สำหรับพี่น้องเขา อ่าอ่านไล่เลี้ยวนี่ก็ฝึกแต้มฝึกไม้ค่ะเนาะสำหรับพี่น้องเขาไล่ดังสิปุกยาวนี่ก็ อ่ามันตีกอดังนาติ๊กๆนี่มันตีง่ายนะคะเนาะย้อนว่า ในคานนี่ก็มันก็เตมีกอดังนาติ๊กๆนี่ค่ะเนาะก็เตมีล้อเลกันกว่าแล้วก็ที่ป่องมันก็เตนำขึ้นมาเนี่ยค่ะเนาะ อ๋อค่ะตอนดาปันมื้อในก็อ่าสอนปันอ่าตอนพึกรูปมาเนี่ยค่ะเนาะก็สั่งมา อ่ามีลองพี่ลองเปิงกว่าซึ่งหืออ่าสลาเฮาเขาครัวเขามาหันแม่นกว่าแลมันมีที่ผิดเปิงมีที่ยุบย่อมนี่ก็สั่งว่าอ่าใครปันทางหันถึงนี่ก็ก็คอมเมนต์มาปันข่าวเขาเลยนะครับเนาะข่าวก็ดีปัน อ่านหับเอาเซเตเอาความมันเมให้มันป้อเต มันแม่นั่นนะครับเนาะอ๋อค่ะ แล้วก็สังว่าพี่น้องเขาเกี่ยวเจออ่า เหนือวิดีโอที่ขาสอนในนี่ก็แค่นต่อจอยกันแชร์ปันกันนะครับเนาะจอยกันแชร์จอยกันกดไลค์แล้วก็จอยกันติดตามนะครับเนาะอันว่าเดด้วยดังเพจห้าด้วยดัง TikTok ห้าด้วยดัง YouTube ของ Tai Model channel เฮาค่ะในก็ จอยปันเอ็นปันแห้งนะครับเนาะหนังหือลิกใต้เฮาเต็มไฮไลท์นั่นเองค่ะเนาะเอาค่ะตอนกาวันมื้อในก็ที่ย้อนขึ้นลือ มอกนายก่อนค่ะ เมื่อซึ่งกูก็ค่ะ